สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ต้อยและครอบครัวนะคะ เรามาเที่ยวนะคะตรงเกาะไอซ์แลนด์นะคะ เกาะไอซ์แลนด์เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ภาคเหนือของเยอรมันนะคะ เยอรมันเขาจะเรียกว่าเกาะไอซ์แลนด์นะคะ เราพักอยู่ที่โรงแรมตรงนี้นะคะ โรงแรมตรงนี้ด้านหลังเนี่ยค่ะนี่นะคะ แล้วก็ โรงแรมก็มีบรรยากาศติดทะเลนะคะ ตรงนี้เป็นทะเลเลยค่ะนะคะ เนี่ยนะคะสำหรับคาร่ากับป๊าโทมัสนะคะ คาร่าเล่นนะคะ Spielplatz หรือว่าสนามเด็กเล่นนะคะของโรงแรมนะคะ ที่นี่เขาจะให้ความสำคัญกับเด็กเนาะนะคะ ทุกโรงแรมหรือว่าทุกสถานที่ทุกหมู่บ้านเขาก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กได้เล่นสนุกสนานนะคะ อันนี้คาร่ากำลังเล่นอยู่ เช้าเช้านะเช้าเช้านะ บรรยากาศดีมากป๊าป๊า go to beach ปะ มีสนามเด็กเล่นติดทะเลนะคะล่าชอบมากเลยค่ะ วิ่ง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 ไปหน่อยนะคะ ป๊าโทมัสก็จะเป็นคนตามนะคะ เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ มาที่นี่สามวันนะคะ มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็พักผ่อนครอบครัวนะคะพักผ่อนครอบครัว อุณหภูมิสององศานะคะ <laughs> ควันออกปากเหมือนกันนะคะล่าเล่นชิงช้าหรือว่า Schaukel นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นทะเลนะคะ ฟินเวอร์เนาะนะคะ โรงแรมติดทะเล ตื่นเช้ามาก็มาสูดอากาศนะคะ ให้เต็มปอดจริงๆอยู่เยอรมันเนี่ยไม่มีควันพิษไม่มี เขาเรียกว่ามลภาวะที่เป็นพิษอยู่ที่ไหนก็สูดอากาศเต็มปอดเลยนะคะ หายใจคล่อง
Und, und im Kindergarten mache ich auch. Ja, Kindergarten gibt viele Schaukel.
Viele Schaukel.
Ja, viele Schaukel. Ja, hallo. Ui.
เดี๋ยวมาตอนจะพาเดินนะคะ วันนี้มีไปเที่ยวหลายที่นะคะ แต่ว่าหมอมาต้อยเนี่ยไม่รู้ว่าป้าโทมัสจะพาไปเที่ยวที่ไหนมั่งนะคะ ก็เช้าๆเดิน ชมบรรยากาศวิวทะเลนะคะ ตรงโรงแรมก่อนเนาะนะคะ โอ้ยอากาศดีมากๆเลยนะคะ เราพักโรงแรมไม่ใหญ่นะคะ โรงแรมแบบมามาต้อยแบบว่าโทมัสคาร่าเนี่ยไม่ได้เน้นโรงแรมที่หรูหราหรือใหญ่อะไรนะคะ พอแบบพักได้สามคนพ่อแม่ลูกสบายๆอะไรเงี้ย โรงแรมธรรมดา แต่ว่าขอวิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฟังเสียงคลื่นสิคะ นะคะ คาร่าไม่ยอมมาเลยจะเล่นนะคะ ตรงนั้นตลอดเดี๋ยวมาต้อยพาไปชมแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ขึ้นมาละนะคะ ลมมันแรงหนาวด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าที่รอสต็อกนะคะไม่มีทะเลนะนะคะแต่ว่า ตั้งแต่หนาวมาเนี่ยไม่ได้ไปทะเลเลยนะคะที่รอสต็อกนะแต่ก็อยากมาเที่ยวนะคะอยากมาพักผ่อนนะคะจริงๆถ้าหมามาต้อยไม่ทำงานเนี่ยนะคะมาต้อยแบบว่าโทมัสคาร่าก็จะเที่ยวตลอดถ้าไม่มีโรคระบาดเราก็จะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเราก็จะไปอยู่เสมอเสมอเดือนหนึ่งนะไปทีนึงอะไรเงี้ยนะคะไปพักทีก็สองอาทิตย์มั่งนะคะอาทิตย์นึงมั่งนะคะสไตล์ครอบครัวเราตั้งแต่มาต้อยทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้เที่ยวเลยนะคะไม่ได้เที่ยวถามว่าอยากเที่ยวไหมแบบป้าโทมัสเขาก็ถามแหละนะคะว่า ถ้าอยากเที่ยวก็ไม่ต้องทำงานก็ได้นะคะ เขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงได้ตลอดชีวิตเขาก็เลี้ยงได้นะคะแต่ว่าเราก็เห็นเงินนะจากการทำงานแล้วนะคะก็อยากได้นะโอ้แดดแรงเหมือนกันนะคะบรรยากาศที่ทะเลนะคะคนเริ่มออกมาเดินกันแล้วนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ทะเลที่นี่ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเยอรมันเลยนะคะเป็นเกาะไอซ์แลนด์ของเยอรมันนั่นเองนะคะ ปกติทุกปีเนี่ยช่วงฤดูร้อนเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเลยนะคะโรงแรมเนี่ยก็จะพักเต็มไปหมดแถวนี้เป็นโรงแรมไปหมดเลยนะคะแถวนี้นะคะโรงแรมไปหมดเลยเพราะว่า บรรยากาศดินบรรยากาศดีน้ำสะอาดนั่นเองนะคะดูดินะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนะคะ ก็นี่แหละที่ป๊าป๊าโทมัสเขาชวนมามาต้อยมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ถามว่าไกลจากรอสต็อกไหมก็ไกลอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะคะ ไกลอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะคะเรามาสามวันนะคะก็ มาต้อยก็เกรงใจเจ้านายเนาะนะคะขาดงานอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ ป๊าป๊าโทมัสเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของบริษัทนะคะที่มาต้อยทำงานอยู่เขาก็คุยจริงๆคุยกันได้แต่ตามกฎตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ตามตามกฎไปนะคะ ว่าจะลาอะไรได้อย่างเงี้ยนะคะป๊าป๊าโทมัสก็จะชวนมาต้อยไปต่างประเทศอีกแล้วไม่รู้ จะคุยยังไงอีกนะคะเพราะว่า เราเพิ่งทำงานได้สองเดือนพอดีเลยนะคะ นกนางนวลเยอะมากเลยค่ะ บินว่อน นะคะ ว่อนแถวหาปลานกนางนวลนะคะหาปลาแถวชายหาดแล้วก็ชายหาดที่นี่ก็จะเป็นสีขาวสวยงามนะคะนักท่องเที่ยวก็จะมาเดินนะคะชมวิวชมบรรยากาศไปนะคะนี่นะคะ โอ้ยเวอร์วังอลังการนะจากคลื่นดูนกนางนวลบิน นะคะ เยอะมากนะคะอยู่กลางทะเลก็นกนางนวลนะคะเยอะเลยนะคะเพราะว่าเขาจะหาหาปลากินนะคะ นี่นะคะนกนางนวลบินโฉบไปโฉบมานะเพื่อนไม่เห็นหรอกเนาะนะคะ จะบินโฉบไปโอ้ยน้ำไหลมาแล้วน้ำไหลมาแล้วน้ำไหลมาแล้วนะคะ น้ำไหลมาแล้วนะคะ โอเคเนาะคลิปก็ยาวพอประมาณละ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะใกล้ๆโรงแรมเนาะทะเลใกล้โรงแรมที่นี่ น่าเที่ยวมาก น้ำใสมากน้ำใสนะคะ ชายหาดเนี่ยนะคะเป็นสีขาวมีหอยลูกหอยเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่หอยอันนี้เลยหอยแครงบ้านเราเลยนะคะ ฟินเวอร์นะคะ โอเคเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ